EP นี้นะครับเราจะทำการสร้าง Artisan Command Artisan Command นะครับเราจะทำการสร้าง Artisan Command ซึ่งการสร้าง Artisan Command ของเราเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนแปลงตัวของ Filament นะครับเนื่องจากว่าใน Filament เนี่ย เวลาสร้าง user เนี่ยมันจะถามแค่ name นะครับ แต่เราจะเปลี่ยนให้มันถาม first name กับ last name ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ PHP artisan นะครับ make filament user ซึ่งปกติมันจะถามแค่ name แต่ของเราเนี่ยนะครับ เราจะถาม first name นะ เราจะถาม first name แล้วก็ถาม last name แล้วที่เหลือก็จะเหมือนกันก็คือ เป็น password นะครับ เป็น password เป็นอีเมล แบบนี้ นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไง ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปในตอนนี้เราจะทำการเพิ่ม command นะครับ เพิ่ม Artisan command ซึ่งตัว command ก็ ตัวที่เราจะเพิ่มเนี่ยก็คือจะเพิ่มเป็นการแก้ไขนะครับ เป็นการแก้ไขตัว command ของ Filament นะครับ Filament ก็คือจะเป็น Admin Panel นะครับ สำหรับในโปรเจกต์เนี้ย ได้เตรียมโปรเจกต์ที่ติดตั้ง Breeze นะครับ Laravel Breeze ไว้ แล้วก็ติดตั้ง Filament Admin Panel ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการแก้ไขนะครับ ได้ทำการแก้ไข ตัวที่เราทำการแก้ไขก็คือเราแก้ไข user model นะครับ เราแก้ไข user model user model เนี่ยเราแก้ไขโดยการที่ เราเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อ user เนี่ยปกติ field จะมี field ชื่อ name นะครับ field ชื่อ name แต่อันนี้ได้เปลี่ยนเป็น first name กับ last name นะครับ เปลี่ยนเป็น first name กับ last name เลยแบบนี้นะครับ ซึ่งมีการเขียนตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า เนี่ยเรายังสามารถเรียกใช้ user แล้วก็ user แล้วก็เรียก property name ได้เหมือนเดิมนะครับ โดยเราสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราสร้างตัวนี้ขึ้นมาอันนี้เรียกว่า mutator นะครับ ก็คือมันจะไปหา ชื่อ name ถ้าพอหา name ไม่เจอมันก็ไปดูว่ามี method ที่เป็น get แล้วก็ชื่อ attribute ก็คืออันนี้ของเราจะเป็น name นะครับ แล้วก็ เรียกแบบนี้นะครับ เรียกแบบนี้ได้ อันนี้เพราะว่าใน Laravel Breeze มันจะมีการเรียกใช้ attribute ตัวนี้ในการแสดงผลนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูว่าการติดตั้ง Laravel Breeze หรือ Filament Admin ทำยังไงก็ดูได้จาก EP ที่ผ่านมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ทีนี้ไปดู Database นะครับไปดู Database ที่ Database ก็ดูจาก migration ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ยก็คือเพิ่ม field ไป2 field แล้วก็เอา name ออกนะครับเอา name ออกเอา name ออกแล้วก็ผมได้มีการเขียนส่วนของการ test ด้วยนะเป็น unit test unit test ก็คือเป็น user test นะครับ user test ก็ test ว่า user มี name หรือเปล่าสามารถ get name ได้หรือเปล่านะก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ก็คือ assert equal ว่าจาก first name กับ last name ที่เราส่งไปเนี่ย ถ้าเรา get user name เนี่ย มันจะต้อง return มาทั้งชื่อทั้งนามสกุล แล้วก็มีช่องว่างหนึ่งช่องอย่างนี้ให้เรา แล้วก็สามารถทดสอบได้นะครับการเขียน test ก็มีข้อดีก็คือ ถ้าเรามีการแก้ไขบางส่วนเนี่ย ตอนหลังเวลาเรา run test เนี่ย เราจะได้เห็นว่ามันไปกระทบกับส่วนอื่น ๆ ที่มีอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เราสามารถ test ได้ง่าย ๆ โดยการใช้ Artisan command เหมือนกันนะครับ Artisan command ก็คือใช้ php artisan นะครับ test ตัวนี้นะครับ อันนี้ test เนี่ยจะมี 2 แบบก็คือเป็น PHP unit นะครับกับเป็น test นะครับ PHP unit ก็เกิดมาก่อน การใช้ก็จะเน้นเป็นคลาสนะอันนี้ก็คือเนี่ย user has name ก็ผ่านนะครับส่วนอันอื่นเนี่ยก็จะเป็นของตัว Breeze นะครับ ตัว Breeze เขาเขียน test case มาให้เราแล้วนะครับอันนี้ก็คือผ่านหมดนะผ่านหมดทีนี้ Artisan command ที่ว่าคืออะไร Artisan command ของ Filament นะครับ เดี๋ยวเราไปดู PHP Artisan นะครับนี่เราจะดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ถ้าเราไปดูที่กลุ่ม make เนี่ยครับ ก็จะเห็นของ Filament เนี่ยเยอะเลยนะครับ make Filament ตรงนี้นะครับนะมี user ด้วยนะครับ มี user ด้วย ซึ่งเป็นการสร้าง user นะสร้าง user สร้าง user ก็เป็นสร้าง user ตามโมเดลของเราอะครับ ก็คือเป็นการสร้าง user ตามโมเดลของเราเลย เพราะว่าใน Filament เนี่ยเราจะต้องกำหนดว่า user ที่ใช้เนี่ยคือ user อะไรนะครับ user โมเดลที่ใช้นะครับ คือโมเดลอะไร เดี๋ยวลองไปดู config นิดหนึ่งก็ได้ config ของ Filament นะครับ ของ Filament นี่อาจจะยังไม่ได้ publish มานะครับอันนี้อาจจะยังไม่ได้ publish มาเพราะลงไว้ตอนนี้ลงไว้เฉยๆเลยเดี๋ยวไปดู Filament นะ Filament Admin Panel ดู Document หน่อยเนี่ยครับ Publish Configuration ผมไป Publish Configuration นิดหน่อย ไม่ได้ ก็มาก่อน แล้วก็ เรียบร้อยเลยนะครับ config จะไปดู config ว่ามันมีอะไรบ้าง ตัว Filament นะครับ ปกติก็คือเขาจะให้เราตั้งมันจะมี path นะครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นแอดมินไปก่อน อากาศนะครับ page resource widget Livewire dark mode layout table นี่ไม่ได้เลย อันนี้มันก็ดูจาก Authent นะครับก็น่าจะไปดูจากแอปของ ส่วนของ Auth นะครับน่าจะไปหาใน Auth ตรงนี้ มันจะหา user มาได้ นะก็จะหาเจอตัวนี้นะครับ อันนี้เราไปดูว่าเวลาเราเรียกตอนนี้ทำงานมันทำงานยังไง เราใช้ PHP Artisan make filament user อันนี้นะครับ ก็จะมีการถาม name นะครับ ถาม name ซึ่งวันนี้ตรงนี้เราต้องใส่เป็นname first name กับ last name รวมกันไปเลย นี่คือ default ของ Filament นะครับ แล้วก็ใส่ email address แล้วก็ password แล้วก็ใส่ password แล้วก็มันก็จะ error เพราะว่าเราเปลี่ยน field ไปแล้ว เราไม่ได้มี field name นะครับเรามี first name กับ last name แทน เพราะฉะนั้นพอ insert เข้าไปปุ๊บมันก็จะไม่ผ่าน เพราะว่า field สอง field นี้ต้องบังคับให้ใส่นะครับมันเป็น ไม่ใช่ nullable เพราะฉะนั้นเราต้องทำการแก้ไขตรงนี้นะครับทำการแก้ไขตรงนี้ ทีนี้ ใน Laravel นะครับ เราสามารถเพิ่ม command Artisan command ของเราเองได้ในแอปนะครับ ก็คือเราใช้ command ในการ create เดี๋ยวมันก็จะไปสร้างอยู่ใน console command ตรงนี้นะครับ โดยตัว kernel เนี่ยจะทำการโหลดให้เราเนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะทำการโหลดทุก command ที่อยู่ในโฟลเดอร์ commands ตัวนี้นะโฟลเดอร์ตัวนี้ ซึ่งเราไม่ต้องสร้างนะโฟลเดอร์ตัวนี้ ตอนที่เราสร้างคำสั่งแรกขึ้นมาเนี่ย มันจะสร้างโฟลเดอร์ให้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวเราลองไปสร้างคำสั่งง่ายๆ php artisan make command นะครับ แล้วก็ชื่อคลาสสมมติว่าเราบอกว่าเป็น example command ก็เรียบร้อยไปดู เนี่ยครับมันจะสร้างตัวนี้แล้วก็ example command ซึ่ง signature ก็คือจะเป็นคำสั่งที่เราจะต้องใช้เรียกนะครับ แต่ว่าเราบอกว่าเป็น example เดี๋ยวเราสร้างเป็น make ดีกว่า make แล้วก็ something แบบนี้ make something อันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะครับเราว่า example command แบบนี้นะครับทีนี้ในฟังก์ชันนี้ก็จะมีฟังก์ชันชื่อ handle นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวหลักที่ทำงาน เราสามารถไปสร้าง method อื่นๆ เพื่อให้ตัวนี้เรียกใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัวหลักๆ เราก็จะมารันในตัวนี้นะซึ่งเราอาจจะสามารถแสดงผลได้หลาย ๆ อย่าง มันจะมีคำสั่งเยอะแยะเลย เช่นเราสามารถ ask แบบนี้ก็คืออันนี้ถาม user input นะครับ หรือเราจะบอกว่าเป็น info info ก็มี อันนี้เราแสดงแค่นี้ เรารันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวนี้นะครับ PHP Artisan มันก็ต้องมีคำสั่ง make something ของเราขึ้นมา เราเลื่อนไปดูข้างบนว่ามี make something หรือเปล่า มันจะต้องมี make something เรียงตามลำดับนะเนี่ย make something เป็น example command เพราะฉะนั้นถ้าเรารันนะครับ มันก็จะรันได้ เนี่ยครับ command run successfully นะครับก็เป็น info info ก็จะเป็นสีเขียวเป็น info เป็น message นะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า เดี๋ยวเราจะทำการสร้าง command ขึ้นมาตัวหนึ่ง แต่ว่า command ของเราตัวนี้เราจะชื่อ php artisan make command เราจะใช้เป็น create filament user create filament user นะครับเราชื่อนี้ ซึ่งถ้าเราไปเปิดดูเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอย่างนี้ create filament user เหมือนกันเป๊ะเลยนะเหมือนกันเป๊ะเลยเพราะแต่ว่าตัวนี้มันใช้ inherit มาจากนะครับมันสืบทอดมาจาก command ของ Laravel นะครับแต่ว่าเราจะไปสืบทอดมาจากของ Filament ดีกว่านะว่าเราจะได้ไม่ต้องเขียนส่วนที่เหลือเราเขียนแค่บางส่วนนะเดี๋ยวเราไปดูของ Filament ก่อนก็ไปที่ vendor Filament แล้วก็ filament นะครับ แล้วก็ไปที่ src source นะครับไปที่ commands มันจะมี make user command อยู่ตัวนี้นะครับ make user command ซึ่งตัวนี้นะครับ เนี่ยก็เป็นมันก็ inherit มาจาก command ตามปกติตัวนี้เป็นคำอธิบาย ส่วนนี้ก็เป็น signature ก็คือคำสั่งที่เราจะต้องเรียกใช้ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไปรันตรงนี้ตัว handle เหมือนเดิมนะครับตัว handle นี้ก็ user เพราะฉะนั้นไปเรียกฟังก์ชันนี้ ไปเรียก method นี้ create user นะครับไปเรียก create user ก็ไปดูว่า create user คือตัวไหนเนี่ยครับ create user create user ก็จะไปเรียก get user model get user model ก็คือไป get ตัว user model แล้วก็รันคำสั่ง create create ก็คือสร้างแล้วก็เซฟลง database create ตัวนี้ก็จะมีการ create ตัวนี้ก็จะมีการ get user ตัวนี้ก็คือจะเป็น array ครับ array ของข้อมูลว่า user จะต้องใส่อะไรบ้างซึ่งอยู่ในนี้นะครับก็แยกเป็นฟังก์ชันออกมาเพื่อให้มันดูง่ายนะก็คือจะมี return name มี return email return password อันนี้ถาม user หมดเลยนะครับถาม user หมดเลย อันนี้ครับถาม name นะครับ แล้วก็บอกว่า require ด้วยนะ validate เนี่ย email address แล้วก็นี่ก็เป็นประเภท email require เหมือนกัน แล้วก็ password แล้วก็ต้องการ hash เพราะฉะนั้นตัวที่เราต้องการจะแก้ไขนะครับ ก็คือตัวนี้ว่าเราเดี๋ยวก๊อปเราก๊อปตัวนี้ไป เราจะ override ตัวนี้เราจะ override ตัวนี้เราจะสร้างตัวนี้ เพราะตอนนี้เดี๋ยวเราลบตัวนี้นะครับ แล้วเราเอาตัวนี้มันแปะเพราะตอนนี้เราจะเป็น signature ของเราจะเป็น make filament user ตัวนี้ก็เป็น create custom filament user นะเราบอกว่ามัน split เราว่า with first name กับ last name แล้วกัน with first name and last name นะเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็แค่เพิ่มเราเพิ่มตรงนี้เราเพิ่มเราแก้อันนี้ก่อน เปลี่ยนเป็น first name ก็ต้องแก้หมดนะครับ ตรงนี้เป็นข้อความ first name อันนี้ก็จะเป็น first name แล้ว copy มันท่านหนึ่งเพื่อทำการสร้างเป็น Last name อันนี้ก็จะเป็น last name ตรงนี้ก็เป็น last name ตรงนี้ก็ last name มันบอกมันไม่รู้จักตัวนี้นะครับเราก็ต้อง use ให้มันด้วยนะครับ use ให้มันด้วย แล้วก็ไป use h เดี๋ยวก็มันก็จะโชว์ขึ้นมาตัวนี้ครับ แต่นี้ตอนนี้มัน extend ตัว inherit มาจาก command อยู่นะครับเราไม่ใช้ตัวนี้เราจะใช้ make filament user ไม่รู้จัก เลขที่ ไม่ใช่ ทำไมไม่รู้จัก นะครับไปดูใหม่ make user command Make user command ตัวนี้ก็ออกไป ตอนนี้ก็น่าจะรันได้แล้วนะครับน่าจะรันได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยว เคลียร์ก่อน เดี๋ยวผมทำการ refresh database ใหม่ php artisan migrate refresh อันนี้ก็คือ refresh การ migration หมดเลย ข้อมูลที่มีอยู่ก็จะลบทิ้งหมด แล้วก็เดี๋ยวผมสร้าง php artisan make filament user นี่ครับก็ถาม first name ได้แล้ว ชื่อ ใส่นามสกุล email address email address แล้วก็ password เรียบร้อย อันนี้มันจะมีคำถามถ้าเราสร้าง user ครั้งแรกครับ user คนแรกมันจะมีถามว่าอยากจะกดไลค์ให้เขาหรือเปล่า ถ้าเป็นไลค์บน GitHub เป็น star บน GitHub ซึ่งอันนี้ผมกดไปแล้วผมตอบ no วันตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลองล็อกอินได้เลย user นี้ก็สร้างเรียบร้อยแล้ว localhost 8000ถ้าเราล็อกอินตรงนี้ก็ได้ ล็อกอินเรียบร้อยถ้าเราไปล็อกอิน Filament ก็ได้ เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรกับ Filament เลย โฟลเดอร์ก็คือโฟลเดอร์แอดมิน แล้วก็ล็อกอินเข้าไป อันนี้ก็คือเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อ customize ส่วนของการสร้าง user ผ่าน Artisan Command นะครับ ซึ่งเราสามารถเขียน Artisan Command เพิ่มได้หลาย ๆ ตัวนะครับ ซึ่งปกติผมมีการใช้ Spatie ก็จะมีการ สร้างเป็นการ assign role ให้กับ user ก็มีนะครับ assign role ให้กับ user assign permission ให้กับ user ใช้ command ใช้ command ซึ่ง มันอาจจะจำเป็นสำหรับการติดตั้งตอนแรกๆนะครับการติดตั้งตอนแรก เราอาจจะต้องสร้าง super admin ขึ้นมาก่อน นะครับ ก็จะมีประโยชน์ ในส่วนนี้นะครับ การเขียนก็ต้องไปศึกษารายละเอียดว่ามันมี command ตรงไหนให้เราใช้บ้าง ซึ่งเขียนได้ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปในวันนี้ก็นำเสนอ การ เพิ่ม Artisan Command นะครับ หรือการแก้ไข Artisan Command เดิมที่มีอยู่แล้ว ถ้าเราอยากได้ให้มันปรับปรุงขึ้นมาก็ได้นะครับ ถ้า มีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือจะไปถามที่ Facebook Page ก็ได้นะครับ ไปถามที่ Facebook Page ก็ได้ ก็คือจะเป็น ส่วน MyCoding Academy นะครับ เป็น MyCoding Academy Page นะครับ ไปถามตรงนั้นก็ได้จะได้ตอบได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้า ชอบก็กดไลค์นะครับถ้า สนใจในการเขียนโปรแกรมโดยเฉพาะ Laravel ก็ ฝากกด Subscribe นะครับ กดแชร์ เพื่อจะได้ติดตาม ข้อมูลใหม่ๆ ที่จะนำเสนอนะครับ หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่เราอาจจะจำเป็นต้องใช้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ